วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิชัย ชัยมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ได้เปิดเผยถึงผลการปฏิบัติภายใต้หน่วยสกัดกั้นยาเสพติดท่าอากาศยานได้ทำการจับกุมนางสาวอัจฉราวรรณพร้อมของกลางคือยาไอซ์น้ำหนักประมาณ เก้าร้อยแปดสิบเก้า กรัมซุกซ่อนอยู่ในเครื่องปรินเตอร์เก่าที่ใช้งานแล้วโดยสืบเนื่องมาจากทางสำนักงานตำรวจสหพันธ์ออสเตรเลียได้ประสานการข่าวร่วมกับสำนักงานปปส.จนสืบทราบว่านางสาวอัจฉราวรรณผู้ต้องหามีพฤติการลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยส่งทางพัสดุภัณฑ์จากประเทศกัมพูชามายังคอนโดแห่งหนึ่งย่านนวมินทร์เขตคันนายาวจากนั้นจะนำยาเสพติดดังกล่าวไปฝากบริษัทรับส่งของปลายทางประเทศออสเตรเลียจนกระทั่งเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมานางสาวอัจฉราวรรณได้เดินลงมารับพัสดุเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวและเปิดตรวจพัสดุพบยาไอซ์ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบเก้า กรัมซุกซ่อนอยู่ในเครื่องปรินเตอร์สภาพเก่าใช้งานแล้วโดยอำพรางทำเป็นช่องลับ เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับว่าตนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งพัสดุซุกซ่อนยาเสพติดไปยังประเทศออสเตรเลียจำนวน ห้า ครั้งโดยทำหน้าที่รับและส่งพัสดุระหว่างประเทศจำนวน สี่ ครั้งลักษณะอำพรางซุกซ่อนในฝาลิปสติกแผ่นแม่เหล็กแนบกับกล่องพัสดุและปรินเตอร์รวมทั้งมีส่วนร่วมในการโอนเงินค่าขนส่งในคดีตรวจยึดไอซ์ ห้าสิบหก กิโลกรัมและเฮโรอีน สิบสาม กิโลกรัมจำนวนหนึ่งครั้งในรูปแบบการส่งของจากประเทศกัมพูชาผ่านมายังประเทศไทยก่อนปลายทางประเทศออสเตรเลีย โดยการจับกุมครั้งนี้เป็นผลจากการที่ขบวนการค้ายาเสพติดได้พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางการขนส่งยาเสพติดมาใช้เส้นทางชายแดนกัมพูชาไทยมากขึ้นจากเดิมที่จะใช้เส้นทางชายแดนเมียนมาไทยและลาวไทยเพื่อหลีกเลี่ยงด่านสกัดกั้นยาเสพติดที่เพิ่มความเข้มงวดในบริเวณดังกล่าว ซึ่งการสกัดกั้นยาเสพติดบริเวณชายแดนไทยลาวมีความเข้มงวดมากขึ้นเป็นผลจากการประชุมทวิไทยลาวด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครั้งที่ สิบแปด ซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการหารือกับทางการของสปป.ลาวซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างเห็นด้วยและให้คำมั่นในการร่วมมือปราบปรามยาเสพติดเข้มงวดสกัดกั้นการขนส่งยาเสพติดในจุดยุทธศาสตร์สำคัญบริเวณชายแดนลาวไทยทำให้นำไปสู่การจับกุมในสองคดีใหญ่ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยคดีแรกสามารถตรวจยึดยาบ้าได้จำนวนกว่า สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเม็ดที่แขวงบ่อแก้วและคดีที่สองจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้าจำนวนกว่า สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเม็ดไอซ์อีก ยี่สิบห้า กิโลกรัมที่เวียงจันทร์โดยเลขาธิการปปส.ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าสัปดาห์หน้าสำนักงานปปส.จะประชุมหารือผ่านระบบออนไลน์ร่วมกับกัมพูชาออสเตรเลียเพื่อสรุปผลการสืบสวนขยายผลขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติในคดีนี้ต่อไป